เพื่อนๆ เพื่อนๆ เบิ่งแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงใส่หัวหอยเบิ่งแหน่ อุ้ย เป็นตาแซ่บคัก เพื่อนๆ เบิ่ง เพื่อนๆ เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่เพื่อนๆ เอาถ้วยมาใส่เอาเด้อนี่ ผักขะแยงใส่หัวหอย แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่เห็ด ใส่หัวหอย เห็นบ่ หัวหอยยั่วๆ เลย เห็นบ่ ตาแซ่บบ่เพื่อนๆ ว่าน่ากินบ่ น่ากินบ่เพื่อนๆ เบิ่ง เอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ตาแซ่บคัก มาเด้อค่ะ เพื่อนๆ มาเด้อค่ะ เอาถ้วยมาใส่เอาเด้อจ้า เบิ่งแหน่ ใส่หัวหอยบักหลายเลย เบิ่งเพื่อนเบิ่ง หัวหอย ฮะ ใส่หัวหอยหลายคัก เพื่อนๆ มาเด้อจ้า เพื่อนๆ มาเด้อค่ะ แกงหน่อไม้จ้าเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ พดเบาะๆ เบาะๆ อยู่หั่นน่ะ เบิ่ง เพื่อนเบิ่ง เพื่อนเบิ่ง น่ากินบ่ น่ากินบ่พุ้นนะ เพื่อนเบิ่งนะ พุ้น ตาแซ่บคัก โอ้ย ตาแซ่บคัก เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เพื่อนเบิ่งแหน่ ตาแซ่บคัก มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เพื่อนๆ ทุกคนมาเด้อจ้า เอาถ้วยมาใส่เอาเด้อค่ะ ทุกคน